จดหมายสีขาวอยู่ในมือของอภิวัตรวัย ห้าสิบ ปี ทุกตัวอักษรคือความจริงอันหนักอึ้ง สิ้นสุดการจ้างงานโดยมีผลทันที ข้างหลังเขาคือภาพลวงตาของความมั่นคง บ้าน รถ บัตรเครดิตที่รูดเต็มวงเงิน ทุกอย่างเรียกร้องการชำระทันทีที่รายได้เขาหายไป ห้าสิบ ปี อภิวัตรพึมพำกับตัวเอง ตัวเลขของอายุทำให้เขารู้สึกหนักอึ้งกว่าตัวเลขในยอดหนี้ เขาเคยเชื่อว่าตำแหน่งและเงินเดือนคือเกราะป้องกัน จนชะล่าใจไม่ได้ สร้างบ่อเงินบ่อทองสำรองไว้ ตอนนี้ตัวเลขในสมุดบัญชีแดงก่ำและเวลาเดินเร็วขึ้นกว่าเดิม ลลิตาภรรยาของอภิวัตรนั่งลงข้างๆ วางมือบนไหล่อภิวัตรอย่างหนักแน่น เราไม่ได้อยู่คนเดียวอภิวัตรนี่มันไม่ได้จบลง มันแค่ต้องเริ่มต้นใหม่ในแบบที่เราไม่เคยเตรียมใจ เสียงของเธอเต็มไปด้วยความเข้มแข็งที่มาพร้อมกับความจริงจัง คืนนั้น ทั้งคู่นำเอกสารทั้งหมดมากาง พวกเขาไม่ได้มองหาปาฏิหาริย์แต่กำลังมองหาช่องว่างเล็กๆ ที่จะช่วยให้หายใจได้คำถามแรกไม่ใช่ หาเงินจากไหน แต่เป็นจะลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้อย่างไรให้เร็วที่สุด บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดคือการตระหนักว่า ความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่บัตรพนักงานหรืออายุงาน แต่มันคือเงินสดที่อยู่ในมือที่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีรายได้กี่เดือน พวกเขาเริ่มทำแผนที่รอด เพื่อจัดลำดับความสำคัญของหนี้สิน และกำหนดเส้นตายใหม่ ทุกเช้า อภิวัตรจะมองเห็นลุงปรีชา เพื่อนบ้านวัยเกษียณที่นั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์อย่างสบายใจใต้ต้นไม้ใหญ่ ความรู้สึกเปรียบเทียบแวบเข้ามาทำไมบางคนถึงได้เกษียณตอน หกสิบ แต่บางคนต้องเริ่มต้นใหม่ตอน ห้าสิบ วันหนึ่ง อภิวัตรได้ตัดสินใจเดินไปหาลุงปรีชาเพื่อปรับทุกข์ ผมรู้สึกเหมือนเวลาหมดแล้ว เขากล่าว ลุงปรีชาเพียงยิ้ม แล้วตอบกลับว่า อภิวัตรเวลาของคนเราไม่เคยหมด ถ้าสมองยังทำงาน ความรู้และประสบการณ์ของแก คือเงินทุนที่ไม่วันถูกเลิกจ้าง คำพูดนั้นจุดประกาย อภิวัตรเริ่มพลิกประสบการณ์ ยี่สิบ ปีในการทำงาน มาเป็นที่ปรึกษาอิสระ เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เริ่มจากความเชี่ยวชาญ แม้รายได้จะยังไม่มั่นคงเท่าเดิม แต่มันคือความภาคภูมิใจที่เกิดจากการสร้างด้วยมือตัวเอง หก เดือนผ่านไป ยอดหนี้ลดลง การหายใจสะดวกขึ้น ลลิตาชวนอภิวัตรไปเปิดบัญชีกองทุนฉุกเฉินก้อนแรก ครั้งหน้าต่อให้ฟ้าถล่มลงมา เราก็จะไม่ตกใจเท่าเดิม ลลิตาพูดพร้อมรอยยิ้ม ท้ายที่สุด พวกเขาตระหนักว่าวิกฤตครั้งนี้ได้มอบของขวัญล้ำค่านั่นคือ ความเข้าใจในเรื่องความมั่นคงทางการเงินอย่างแท้จริง และความกล้าหาญที่จะปรับตัวในทุกช่วงวัย การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้น่ากลัว ตราบใดที่เราไม่หยุดเรียนรู้และเตรียมพร้อม
ฝากกดติดตามช่องตูนเตือนใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ